รีบไปซื้อลอตเตอรี่กันเร็ว แม่น้ำหนึ่งลั่น ให้เลขสามตัวนี้เท่านั้น ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ไม่ต้อง วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่น้ำหนึ่งไลฟ์สดก่อนวันหวยออก พร้อมบอกว่า มาแล้ว ถามมาตอบหมด รู้ให้จริง ก่อนจะโพสต์ด้วยนะ แม่น้ำหนึ่งยืนยันว่างวดนี้แนวทางให้เลขคือ สาม ตัวนี้เท่านั้นชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ไม่ต้องตาม รีบไปซื้อลอตเตอรี่กันเร็วๆ อะไรให้ก็บอกว่าให้ ไม่ได้ให้ก็บอกว่าไม่ได้ให้ ทำมานานแล้ว การจุดธูปเป็นอาชีพ ไม่ได้จุดคนเดียว เจ้ามืออั้นเลขตัวเอง และอั้นเลขคนอื่นด้วย จะมาด่าว่าอยู่คนเดียวได้อย่างไร เมื่อตัวเองซื้อไม่ได้ ทั้งโพสต์ทั้งโทรมาด่า โทรกลับไม่รับปิดเครื่อง ด่าหน้าตาขี้เร จะด่าใครดูตัวเองด้วย ไม่ต้องปิดเพจนี้ เอาจริงแคปไว้หมดแล้ว รอดูตำรวจจะไปจับไหม พร้อมทั้งขอร้องอย่าด่าไปถึงสามีและลูก ครอบครัว ขอให้มีสติคิด อย่าด่าอย่างเดียว ให้เลขเท่านี้ ไม่ได้เข้าทุกงวด เป็นไปไม่ได้ คนที่บอกว่ารู้จักกับผู้ใหญ่ในกองสลาก เอาหลักฐานมาเรื่องล็อกเลขแม่น้ำหนึ่งยืนยันงวดนี้ไม่มีจุดธูปให้สามตัวคือ สี่ ศูนย์ เก้า เท่านั้น จะออกหรือเปล่าไม่รู้ ก็พูดแบบนี้มาตลอด อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย